สีอันนี้ก็คือติดทน ชอบมาก แต่เราชอบแบบเป็นครีมนะ ซื้อเคบับไก่มา กับอันนี้แวะซื้อเซเว่น จะลองดูใบเตยน้ำหอมวุ้นมะพร้าว น่ากินดีอยากกินอะไรแบบหอมๆหวานๆ คือเบื่อพวกแบบชานมพวกอะไรอย่างงี้แล้วอะก็เลยอยากลองแบบ อืม อร่อย แล้วก็เคบับไก่ เราให้เขาใส่ชีสด้วย ใส่เยอะมาก เห็นตอนเขาทำแล้วแบบโห เยอะไปไหมนะ เนี่ย ไส้แบบทะลุทะลัก ทะล้น ทะลักมาก คือเขาให้ไส้แบบเยอะมากอะร้านเนี้ย อืม อร่อย อร่อยมาก วันนี้ก็จะแต่งตัวประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปทำเล็บ แล้วก็จะไปรับหมาตัวใหม่ของเพื่อน คือขอติดไปกับเพื่อนด้วยเพราะว่าอยากเจอน้องหมามากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ เรากำลังจะไปรับน้องหมา
นี่นี่จี
ตื่นเต้น
รถตู้ไหน
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะสีเป็นอะไรนะเบอร์อะไรนะ
หกไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
กระพริบกระพริบอยู่นี่
ถ้าหกก็ต้องอันนู้น
นี่ป่ะกระพริบกระพริบอยู่นี่แหละว่า
กรี๊ด
หกใช่หกแปดศูนย์หกเย้
โอ้ย ว้าวน่ารักมากเลย
อันนี้คือยังยังไม่ได้อาบน้ำ
น่ารัก
ใช่
น่ารัก
เบเกิล
ชื่ออะไรชื่ออะไรจำชื่อ อ่ะออกมามา เทนิดนึง
แม่แม่
อ๋อมีกลิ่นอยู่มีกลิ่นอยู่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ลูกครับ
ไม่ออกว่ะ
ฮัลโหลไม่บอย你好来来来一下来一下来一下来
มาจากจีนนะ
来一下来一下
เฮ้ยเห่าเว้ย
เอามาแล้ว
เห่าเว้ย
เออเออมีกลิ่น
ไม่ออกไม่ออก
แต่ก็โอเคนะไม่ได้แบบ
ไม่ยอมออก
มานี่เร็ว
มึงอุ้มอะไรก็ได้
มานี่เร็ว ต้องปีมว่ะปีมอยู่ด้านนู้นอะชุบ
ปีมหมาไหมเนี่ย
ไม่กลัวไหม
ที่มันเป็นขนม
น้องชื่อเบเกิล
ทุกอย่าง
เบเกิล
เบเกิลแต่คือมันทุกอย่างมันเกี่ยวขนมหมด
เออ
เลอแพงปัง
อ๋อ
ต่อไปนะ
โอ้ย น่ารัก น่ารักมากเอามองกล้องเร็ว เอามองกล้องเร็ว เอามองกล้อง น่ารักเว้ย โอ้ย
นางไม่ก็ไม่ได้ดูน่ากลัวนะ
ใช่
ดู friendly อ่ะ
แมวมากแม่
พี่พลอยใส่ลูกหมา
เล่นกับมึง
โอ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้ว
กูว่ามันเข้าบ้านมันน่าจะวิ่งรอบบ้านอ่ะ
จริงแล้วแบบพื้นที่อ่ะแบบ มีที่ให้วิ่งน่าจะยิ่งชอบเลย
กินขาหมู
แต่กูว่าตัวขนาดนี้ก็ถือว่าเอามาก็โอเคอยู่เนาะไม่ไม่ใหญ่ไกลไป
ไม่ใหญ่ อีแม่ตื่นเต้นมาก
ไปหาจะไปหาแม่จะไปหาแม่
เอออีแม่ตื่นเต้นมาก
สายดากเนี่ยจะไปหาแม่เนี่ย
รู้หรอครับรู้หรอครับ
ไปไหมครับไปไหมครับไปแล้วมึงไปเอง
เฮ้ยไปจริงว่ะ
ไปไหม
ไปจริงเลยจ้า
ยังไม่ชิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากไปนะเนี่ย ดูดูตะเกียกตะกายอยากไปนะเนี่ย
ขนโคตรฟู เออว่ะมันพยายามจะก้าวไปนะเนี่ย
อยู่กับพี่พลอยก่อนนะ
อุ้ยขนนุ่มมาก
ขับรถก่อนนะคะ
ขนนุ่มมาก
ขับรถก่อนนะคะ
มีความดีใจเนี่ย หัวใจเต้นจุกจุกจุก
เดี๋ยวขอโทษนะ
นิ่งนิ่งนิ่งไหม
เหมือนง่วงแล้วอ่ะ
นิ่งไหม งงงงกำลังงงอยู่ถึงบ้านนะ
บ้านใครอ่ะ
บ้านใครเนี่ย
บ้านใครอ่ะ เวลคัม
บ้านใครบ้านใคร ดูท่าวิ่ง จุกจิกจุกจิก อุ้ยอุ้ย ลื่น ลื่นเลยครับ วิ่งเร็วไปไหนครับ
ไปหาแม่ หามาม่าลูก หามาม่า
เฮ้ย ไปกะอะไรมาไปกะอะไรมา ไม่รอใครแล้ว อุ้ยน่ารัก อุ้ยก้น
ตูดตูด
ซูมก้น
เฮ้ยมันสวยมากเลยอ่ะ ปังอ่ะ สวย เออทรงแบบดีมาก
ดูตัว ก้นน่ารักมากเลย ตัดมาใหม่ ไปไป
ปัง
ไปเร็ว วิ่งตามเร็ว
ปังโตห้าแวะนะปังมาก่อนวิ่งก่อน
เออเก่งครับเก่งครับ
แม่กินน้ำแบบไม่หยุดเลยอะ
กินน้ำเก่งนะ
อ๋อ
อ่าน้องฟังแข่งกับน้องนะครับ
มามา
ยังครับ จับเอามาให้ได้นะ
ดึงดึง
ถึงเชือกเรา
ชอบตูดอ่ะ
น่ารักอ่ะ ไป เว้
ยังเหรอ
เว้
จะนั่งค่ะพี่
ไป
ถ้านั่งพักก็วิ่งอุตลุดเลยค่ะทีนี้
อ๋อ พักก่อน ถ้าหยุดพักปุ๊บวิ่ง เว้ เร็ว เร็ว เว้เร็ว โอ้เว้แซง ก็คือเหนื่อยกว่าหมา ก็คนนี่แหละจ้า
ชิล ครึ่งชั่วโมงก็เรียกแล้ว กว่าจะเดินถึงมึงไกลหรอก